เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตท่า Burpee Broad Jump สำหรับการแข่งขัน Hyrox ที่มีประสิทธิภาพครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่เป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูนะครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project นะครับผมมาในคลิปนี้ครับผมสำหรับสายที่กำลังจะไปแข่งขัน Hyrox หรือว่าสนใจการฝึกท่า Burpee Broad Jump นะครับผมดูคลิปนี้ให้ดีครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิคนะครับการฝึกท่านี้นะครับผมแล้วก็ใช้เทคนิคเพื่อช่วย save แรงให้คุณ และสามารถทำให้คุณเนี่ยนะครับผมใช้ท่านี้นะครับในการแข่งขันได้อย่างมีประสิทธิภาพครับซึ่งมีทั้งหมด 3 ฟอร์มด้วยกันจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับผมไปดูกัน
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2 ครับผม เพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2 ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2 ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
โอเคครับต้องบอกทุกคนก่อนครับผมว่านี่คือฐานที่ 4 นะครับของการแข่งขัน Hyrox ครับผมถ้าเกิดว่าใครที่เตรียมตัวไปแข่งขันนะครับคุณจะผ่านตัวของ skier มาแล้วใช่ไหมผ่านตัวของ sled push ผ่าน sled pull มาแล้ววิ่งมาแล้ว 4 กิโลนะครับแล้วคุณต้องไปเจอกับท่านี้อีกนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณทำไม่เป็นหรือว่าคุณไม่เคยซ้อมมาก่อนครับคุณเจอปัญหาแน่ๆในฐานนี้ครับผมนะครับอันนี้ตรงเนี้ยผมสำหรับตัวผมนะผมมองว่ามันเป็นเหมือนเป็นยอดเขาอะนะครับที่คุณจะต้องเจอความยากลำบากในการแข่งขัน Hyrox นั่นเองครับผมซึ่งท่าในการฝึกครับจะเป็นลักษณะนี้เนาะโดยกติกาของการใช้ท่า Burpee Broad Jump ในการแข่งขันนะครับคือเราจำเป็นจะต้องเอามือเนี่ยนะครับวางไว้ที่ด้านหน้าของฝ่าเท้าของเรานะครับถ้าเกิดว่าไปดูในตัวหนังสือนะครับผมของกติกานะครับเขาห้ามเอามือของเราเนี่ยอยู่ห่างจากฝ่าเท้าของเราเนี่ย1 ฟุตนะครับแต่วิธีการที่ safe ที่สุดนะครับเอามือวางไว้ที่หน้าเท้าของคุณเลยลักษณะนี้นะครับอย่าให้อยู่ห่างกันครับเสร็จแล้วให้คุณ take ตัวไปนะครับ แนบตัวนะครับอกแตะพื้นนะครับกลับขึ้นมา และกระโดดไปข้างหน้านะครับโดยการกระโดดไปข้างหน้านะครับจะต้องลงขาคู่นะครับผมจะไม่มีการแบบว่า มาแบบนี้ ไม่ใช่เลยครับแต่ว่าจะต้องแบบเหมือนไปข้างหน้าและ ขาคู่ลงใหม่มืออยู่หน้าเท้านะครับ เอาตัวแนบกับพื้นนะครับเสร็จแล้วขึ้นมา กระโดดไปข้างหน้าลักษณะนี้ครับหรือถ้าเกิดว่าคุณกระโดดมาปุ๊บและ เท้ามันมีลักษณะเป็น shuffle แบบนี้นะครับผมคือแบบเท้านำเท้าตามลักษณะนี้นะครับตัวของกรรมการจะให้คุณถอยมาอยู่ในเท้าด้านหลังและ ทำท่า Burpee Broad Jump ใหม่ นะครับ เพราะงั้นโกงไม่ได้นะครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับฟอร์มที่เราจะใช้นะครับผมมันจะมี 3 อย่างหลักๆครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่แข็งแรง และต้องการที่แบบทำเวลาให้ดีนะครับในการแข่งขัน Hyrox ของคุณครับผมฟอร์มที่เจ๋งที่สุดเลยคือการที่เราทำแบบนี้ครับคือ take ตัวแปะ ขึ้นมาขาคู่กระโดด ลงแปะ กระโดดนะครับลงแปะ กระโดดนะครับ บอกเลยมันเร็วมากนะครับ แต่ก็เหนื่อยมากๆเช่นกันครับสำหรับการฝึกในฟอร์มนี้ครับผมนะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ฝึกท่า burpee เป็นประจำแล้วคุณมีความแข็งแรงสูง มีความทนทานสูง แนะนำเลยท่านี้นะครับผมทำให้คุณเนี่ยนะครับสามารถเอาชนะคู่แข่งแบบเขาเรียกว่ากินรวบครับได้ทั้งหมดเลยนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ไหวนะครับผมเดี๋ยวไปดูว่าฟอร์มที่2เนี่ยนะครับมันคืออะไรครับไปดูกัน สำหรับในฟอร์มที่2นะครับของการทำท่า burpee broad jump ที่ช่วย save และให้คุณได้นะครับ อีกท่าหนึ่งเลยครับนั่นคือการที่คุณนะครับ ลงไปใช่ไหมครับ มือวางไว้หน้าเท้าเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้ว take ตัวปุ๊บเอาตัวแนบนะครับ ทีนี้เทคนิคก็คือเราจะขึ้นมา และก้าวเท้าขึ้นมาก่อน นะครับ ให้อยู่ใกล้มือเรา ขึ้นมาทีละข้างและกระโดดไปข้างหน้า วิธีการนี้ครับ จะทำให้คุณ save แรงไปได้แบบแทบจะเรียกว่าครึ่งครึ่งเลยนะครับปุ๊บ กระโดดปึ้งนะครับ take ขาคู่ก่อนเนาะ แล้วเท้าขึ้นมาปุ๊บปุ๊บกระโดดนะครับ มือวางนะครับ take ขาคู่ ตัวแนบพื้นนะครับ ขึ้นมาด้วยขาทีละข้าง แล้วก็กระโดดไปข้างหน้าครับ อันนี้จะเป็นการ save แรงในการ take ตัวขึ้นมานั่นเองครับทำให้คุณเนี่ยนะครับสามารถที่จะทำได้ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ไม่ hit the wall ก็คือไม่เจออาการเหนื่อยอยู่กระทั่งคุณต้องหยุดนะครับถ้าเกิดว่าคุณหยุดเมื่อไหร่นะครับคู่แข่งของคุณเนี่ยนะครับจะแซงหน้าของคุณไปนะผมต่อหน้าต่อตาเลยโดยที่คุณทำอะไรไม่ได้เลยครับเนื่องจากว่าคุณเหนื่อยแบบใจจะขาดนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือใหม่ หรือไม่แน่ใจว่า 2 ฟอร์มก่อนหน้านี้ที่ผมสาธิตไปมัน work สำหรับคุณไหม เดี๋ยวผมมีฟอร์มที่ 3 ให้ ซึ่งจะเป็นอะไรไปดูกันดีกว่าไปโอเคครับมาในฟอร์มที่ 3 ของการฝึกท่า burpee broad jump นะครับ คืออันเนี้ยสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ หรือไม่แน่ใจว่าตัวเองมีความทนทานมากพอไหม แข็งแรงมากพอไหมนะครับ ฟอร์มนี้จะช่วย save แรงให้เอาคุณมากที่สุด อาจจะทำให้คุณเคลื่อนที่ไปข้างหน้าช้าหน่อย แต่อย่างไรก็ตามคุณจะไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับผม และมันไม่ทำให้คุณเหนื่อยมากจนเกินไปในการทำท่านี้นั่นเองครับ โดยที่เวลาที่เราจะทำใช่ไหมครับ ให้เราเอามือวางไว้ที่หน้าเท้าเหมือนเดิมนะครับ เหยียดขาออกทีละข้าง ฟึบฟึบแนบตัวนะครับ และขึ้นมาด้วยขาทีละข้าง ปึ๊บปึ๊บและกระโดด ครับ เหยียดขาออกทีละข้าง ทิ้งตัวขึ้นมาขามาทีละข้าง ไปต่อนะครับ เหยียดออกทีละข้าง ทิ้งตัวอกแตะพื้นนะครับ ขึ้นมา ด้วยขาทีละข้าง ถ้าอยาก save แรงมากกว่านั้นนะครับผม take ตัวไปทีละข้างปุ๊บทิ้งตัวใช่ไหมครับ ขึ้นมาในท่า half push ups นะครับผมไม่ต้องแบบขึ้นตรงๆแบบนี้นะ อันนี้คือกินแรงนะครับ ขึ้นมาในท่า half push ups คุกเข่าไว้ 9 9 กระโดด วาง ทิ้งตัวทิ้งตัวนะครับ ขึ้นมาท่า half push ups และกระโดดนะครับผม แบบนี้นะครับ save แรงไปสุดๆคุณไม่ต้องวิดพื้นนะครับผมแบบ full form และคุณไม่ต้องกระโดดไปมานะครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่าฟอร์มที่ 1 กับฟอร์มที่2เนี่ยนะครับค่อนข้างกินแรง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นฟอร์มที่3ปุ๊บนะครับ มันจะไม่กินแรงคุณ แต่มันจะมีหลาย step หน่อย แล้วมันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเนี่ยช้ากว่า 2 ฟอร์มก่อนอันนี้ แต่อย่างไรก็ตาม คุณสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ ตลอดระยะทางของการแข่งขันของคุณนั่นเองครับผม แล้วคุณจะสามารถเข้าสู่ฐานที่ 5 ได้เร็วกว่าเพื่อนๆ ที่พยายามทำเร็วแต่ว่าไม่ไหวจนกระทั่งเขาต้อง หอบ จนง่อยกระรอกแบบที่โค้ชปูแน่นเป็นนั่นเองครับผมนะครับยังไงฝากด้วยครับผมกับฟอร์มการฝึกท่า burpee broad jump ครับฝึกให้คุ้นเคยทำให้คุ้นเคยต้องทำเยอะมากจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าคุณจะแข่งขันกีฬาอะไรก็ตามครับผมคุณต้องทำมากกว่าที่คุณแข่งขันครับจะช่วยให้คุณสามารถที่จะแข่งขันได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็สามารถทำเวลาได้ดีและถ้าเกิดว่าคุณต้องการเอาชนะคู่แข่งนี่คือเป็นเทคนิคที่ทำให้คุณสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ไม่ยากเย็นอีกต่อไปครับผมยกเว้นแต่ว่าคุณไม่ซ้อมแค่นั้นเองเนาะนะครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่น อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคนดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ